ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 นะคะ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดี ใครที่รอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ คุณจะมีคนซื้อของมาฝาก มีคนคิดถึงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนนิดนึง ระวังปัญหาเกี่ยวกับเอกสารการเงินหรือคดีความนะคะ หลายๆคนมีโอกาสที่จะไม่สบายนะคะ มีโอกาสได้ไปพบหมอนะคะ ในช่วงนี้ระวังในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ผ่าตัดนะคะ ใครที่รอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ หลายๆคนจะได้เจอนะคะ คนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ คนที่คิดถึงคนที่คุณรอคอยนะคะ ใครที่รอคนรักมีโอกาสที่คนรักจะมาหาจะติดต่อมานะคะ ในช่วงนี้ ใครที่รอข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จากทางไกลหรือได้ข่าวดี จากคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีแดง สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 8 1 7 2 8 1 7 2 นะคะ สลับสับเปลี่ยนกันได้ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ